นั่นไงคาเฟ่ปุณณวิถี
คลิปนี้จะพาไปดูคาเฟ่ไม้กลางทุ่งนาที่เปิดแค่เสาร์อาทิตย์
ครับ นี้ดิคือแบบโอ้โห ดูดิ
เป็นบ้านที่มีร้านกาแฟดีกว่า
เป็นบ้านที่มีเครื่องชงกาแฟทำได้นิดหน่อย
สวัสดีครับ ปุณ-นา-วิถีครับ
คาเฟ่ที่เกิดจากการอยากหาอะไรทำในวันหยุดไปจิบกาแฟหลักร้อยแต่ได้วิวหลักล้านและที่นี่คือปุณ-นา-วิถี
ทางก็คือแบบรถสวนกันได้พอดีนะครับ ซึ่งตอนสะพานตรงนี้นะครับน่าจะสวนกันไม่ได้ ต้องรอกันนะดูตรงสะพาน ทางเข้าคือแบบโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูวิว
นี่มา เฮ้ยนี่เรามาที่ไหนกันเนี่ยเข้ามาลึกมากเลยนะ
ถึงแล้ว
เฮ้ยนั่นไงคาเฟ่ปุณณวิถี
นี่ก็คือปุณณวิถีนะครับดูวิวครับ หลักล้านจริงๆ
โห
มีทุ่งนามีเขาตามสเต็ปภาพวาดตอนเด็กเลย
เออจริง สวยอ่ะ
สวยมาก
นี่ต้นอะไรอ่ะไอ
ไหนต้นไม้
เนี่ย ใช่เปล่า
นี่ไงอันนี้รถพี่ปกป้องหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ปกป้องคือเจ้าของร้านนะทุกคน นี่มาแล้ว
เขาปิดเขาเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ใช่เขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันนี้เรานัด
ค่ะ
พี่ปกป้องว่าแบบเอ้ยเราอยากมาหาที่บ้านเราอยากเกี่ยวข้าวดูใส่เสื้อมาดิ
นี่
เกี่ยวมือเกี่ยวมือเดี๋ยวลงไปหาพี่เขากันดีกว่า
ไปไป ทำความรู้จักกับพี่เขา
สดชื่น อ๋อนี่ไง นี่พี่ปกป้องอยู่นี่ ตามสเต็ปภาพวาดตอนเด็กนะครับ
นี่เธอดูเขานี้
นี่อันนี้ลูกพี่ปกป้องใช่ไหมครับ
เล่นใหญ่เลย
อุ้ยแล้วดูรถวิ่งผ่านอ่ะ
นะ
ใช่
จริงพี่เขามีเรือ
แต่ว่าเราน้ำหนักพี่ไม่ไหว
ตอนหัวดูในคลิปว่าพี่เขาล่องเรือด้วยนะ
ปุณณวิถีเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับตำบลนิคมสร้างตนเองนะครับหรือว่าที่ทุกคนเขาเรียกกันนั่นก็คือบ้านท่าเดื่อเป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ริมท้องนามีวิวเป็นเขาจีนแลสวยๆลูกใหญ่ๆใครมันจะไปรู้ว่าลพบุรีจะมีสถานที่สวยๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมลองไปกันดูนะ
ครับ อ๋อเหยียบตีน สวัสดีครับพี่ตุ้ย ชื่ออะไรเนี่ย
อ้าวมา
<laughs>
ทำตามมันด้วยเหรอ ต้องลด ข้าวต้มมัดครับ
ข้าวต้มมัดจริงด้วยเป็นข้าวต้มมัด เป็นข้าวเหนียวสีดำ
พี่ตุ้ยก็จะเป็นเจ้าของร้านอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแฟนของพี่ปกป้องนั่นเองค่ะ ค่ะ แต่เจ้าของตัวจริงคือน้องปุณค่ะ เลยชื่อปุณ-นา-วิถี
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้นปุน
อ๋อ ตรงนี้ ต้มมัดคือผู้จัดการของร้าน
ผู้จัดการ ใช่ค่ะ
มัน
ฝนมาก็คือหนีไม่พ้นฝนจริงๆนะครับเวลาเราไปถ่ายหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างนะครับด้วยความที่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับก็เลยแบบ เลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอฝนเนาะแล้วก็เจอจริงๆครับก็เลยย้ายเข้าไปถ่ายกันในร้านนะครับผมพี่บอกว่าแต่ว่าในร้านก็มูดดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นภายในร้านนะครับตกแต่งดีมาก ในร้านนี้ก็จะเป็นของพวกแบบพินอคคิโอเพราะว่า
ต้นปุน
ปุนเจ้าปุนใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบ
ชอบปุนชอบ
แต่ชอบเวอร์ชันดิสนีย์นะคะ ที่เป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าเวอร์ชันใน
<laughs>
Netflix คือร้องไห้เลยค่ะรับไม่ได้กับนางฟ้าที่มีเขา
ที่เป็นหนังเหรอครับ
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ เคยดูไหมเคยดูพินอคคิโอไหม ถ้าโกหกแล้วมันจะอะไร
เมส ฮะ
ถ้าโกหกเราจะเป็นไงลิ้นยาว
ลิ้นยาว นะ
สวัสดีครับผมเป็นผู้ชาย
มันจมูกยาวต่างหาก
อ่า
<laughs> ลิ้นเธอทำจมูกยาวไม่ได้ไงผมก็เลยให้ทำลิ้นยาว
เฮ้ยนี่อะไรบิงโกเหรอ
บิงโกค่ะ
มีเกมเยอะมากเลย
เด็กชอบ
นี่เด็กคนนี้ก็ชอบค่ะ
โอ้นั่งก่อน แต่ข้างในคือแบบ จุได้กี่คนครับ
นี่ค่ะ มา
ตอนนี้มี3โต๊ะแล้วค่ะ
มี3โต๊ะข้างในฮะนี่นี่อีก
ใช่ตรงนี้ก็นั่ง โต๊ะประจำเราแล้วก็มี
นี่ครับ โต๊ะเล็ก
คนชอบนั่งข้างในกันใช่ไหม
ๆก็ระหว่างรอน้ำใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะได้น้ำแล้วก็ออกไปข้างนอก
เอาอะไรวางอะ
เอาน้ำแข็งไว้หน่อย
นี่ไง
อันนี้เป็นคอยเอาไว้หย่อน
ไว้วาง
ไม่หย่อนอันนี้พี่โม
จริงเหรอเราเอาอะไรมาวาง
ไม่จะหย่อนอันเอ
แอนแอนยังอะ
ดูดิ
เอามาแล้ว
นี่คือฝนกำลังตกอยู่ข้างนอกนะครับ
26
อารมณ์ feel แบบ
26
อยู่บ้าน
ปะ
ไม่มี
ไม้
ลงไป
เลยอ่ะ
กลางทุ่งนา
ไฮ
เอาพี่หมุน
ฝนตก
ผู้คนลักกี้
ถ้าแรง
เลขที่ออก
มันจิ๋วมากเลยอ่ะ
เราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งที่
43
44
น้ำแบบซึมตามไม้
<laughs> จริงเหรอ
แต่ว่าน่าจะเบาลงนิด
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย
อ่า
นึงแล้วครับด้วยที่มันเป็น
อืม
หลังคามี
แต่เหมือนเราอยู่ไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สภาพปัญหาแล้วเราก็ค่อยๆแก้เนอะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
ตอนแรก อุ้ยไม้ทำไมมันด่างอ่ะคือว่าเอาผ้าชุบน้ำไปเช็ดแบบไม่อยากให้มันเป็นด่างใช่ไหมคะ
อืม
เออ
ทีนี้พออยู่ไปอยู่มามันคือธรรมชาติของไม้
ของไม้ใช่
ที่มันโดนน้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วมันก็ด่างปล่อยมัน
อืม
แล้วทีนี้พอสี โบราณนะคะที่เขาทาสีแดงอ่ะ เออเขาเรียกว่าสีกันปลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนนะ
อ๋ออ๋อนึกออกนึกออกนึกออก
ใช่ ทีนี้พอเราเอามา renovate ทำใหม่อะเราก็อยากได้แบบสีเดิมของไม้ใช่ไหมคะเราก็ขัด
อ่า
มีแบบนี้
พอขัดเสร็จแล้วพอมันตามกาลเวลาโดนแดดโดนฝนอะสีแดงมันออกอีกแล้วเราเครียดเลยทีนี้
ใช่ นี่คืออะไรอ๋อตกนั้น
เอา <laughs> ทีนี้ก็เลยทำใจว่าเออก็คงต้องปล่อยอ่ะอย่างน้อยก็
สรุป
มีความเป็นแบบ มันก็คงไม่มีปลวกแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสีมันฝังไวอะเนาะมันอยู่แบบหลายสิบปีแล้วอะ
อืมอืม อืม
ลาเต้
จะกินแบบไหนคะอยากกินแบบลา
คาเฟ่
ลาเต้
เต้อ๋อได้
ลาเต้
กินได้หมดเลยครับ ถ้าพี่ปกป้องทำอะไรผมกินหมดอะ
แต่ก็เรียกตัวเองว่าคาเฟ่ก็เขินอยู่นะคะ
เออใช่
ทำไมอ่ะ
เป็นบ้านที่มีร้านกาแฟดีกว่า
เออ
เป็นบ้านที่มีเครื่องชงกาแฟทำได้นิดหน่อย
ที่ทำกาแฟได้นิดหน่อยใช่
เพราะว่าเรา
เพราะว่า เราไม่ได้แบบเซียน
ทำไมอ่ะผู้คนมากันเขาคิดว่าเป็นคาเฟ่เขาเลยมานะ
<laughs> ไม่อยากให้คิดเป็นธุรกิจขนาดนั้น
ก็เลย ใช่ค่ะ
อืม
คำว่าโฮมคาเฟ่มันก็เลยตัวจิ๋วมากเวลาที่เราเขียนป้ายอะไร
อืม
คำว่าคาเฟ่
อย่างเงี้ยบางทีก็ จะเขียนดีไหมป้าเราจะเขียนว่าโฮมคาเฟ่ดีป่ะแต่เราก็ไม่ใช่คาเฟ่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม <laughs>
ใช่ค่ะ
เหมือนร้านเราเลยว่ะ
มันเขินอ่ะเวลาพูดว่า
ผมก็ยังนิยามร้านผมไม่ได้เลยว่ามันคืออะไร
ใช่ ใช่ เพราะว่าร้านเราอ่ะก็มีกาแฟแหละแต่แบบก็ไม่เรียกว่าตัวเองว่าคาเฟ่เหมือนกัน
เออเออ
เออ
เออ
เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆอยากให้เด็กๆมาเหมือนบ้านเหมือนอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามาแล้วอุดหนุนน้ำหน่อยก็ดีเรายินดีด้วยมากๆเลยมาซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนแบบ ให้มาแบบครบจบที่นี่เลย
อืมใช่
ปุณ-นา-วิถีแฟมิลี่นี่
นี่ <laughs> ปุณ-นา-วิถีแฟมิลี่
เปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเลยตอนนี้เลย
<laughs> เปลี่ยนเลย
แล้วเข้าแก๊งเข้าแก๊ง
ก็เป็น
เข้าแก๊งแฟมิลี่
ชอบนะผมชอบอะไรแบบ แต่ว่าเรา
แต่พี่โปกเขาชื่นชมดากันดามากนะคะ
โอ
บอ้กว่าถ้าเราไปทำกันสองคนอ่ะก็คือทำไม่
ยขอบคุณมากเลยครับ
ทำไม่ได้
ได้ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบ
Energy ไม่พอ
ใช่ energy ไม่ได้เลยค่ะ
เหมือนตัวละคร
<laughs> มันก็จะเป็น
ชอบอ่อม
มันถู
ถูกวางไว้แล้วใช่ไหม
เจ็ดไว้ว่าต้องเป็น
กวางไว้แล้วว่าใช่ว่ามันเป็นยังไงใคร
คนไหนเป็น
อืม
ยังไง
อะไร
อืมแล้วเราทำไม่ได้ไงแบบนั้นอ่ะ
อืม
เราจะมานั่งแบบ ยิ้มทั้งวันอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้
หมายความว่าที่เขาหมายความว่าควรนั่งยิ้มทั้งวันวะ
หมายความว่าหัวนั่งยิ้มทั้งวันเหรอ
ผมมีความสุขที่จะยิ้มทุกวันอยู่แล้วนะ
ไม่แบบพี่โอ๊ตเป็นคนแบบมีความสดใสไง
เออ ใช่
อืม
คือแบบเรามีความสุขนะแต่เราแบบ มันเมื่อยปากอ่ะ แต่ว่าเราก็
มันก็ไม่ได้ยิ้มทั้งวันขนาดนั้น <laughs> นี่เราไปเดินตลาดต้นไม้มานะครับ ที่ตรงในเขาเรียกว่าอะไรอะใน
น่าจะ งานเดียวกันวะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ในข้างหลังสวนสัตว์มันจะมีตลาดต้นไม้อะครับ แล้วก็
งานเดียวกัน
เจออันนี้แล้วเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ แล้วก็มาเจอที่นี่ที่ร้านพี่ปกป้องนะครับ
เล็บพุดต้นเล็บพุดค่ะ
เล็บคุ้นเหรอคะ
อ่าต้น
ใช่เจอกระถางหรือว่าเจอต้นไม้
เจอกระถาง
ทั้งคู่เลยกระถางหน้าคน
อ๋อกระถางนี่ของเวนเดย์การ์เด้น
นั่น
อ่า
ใช่เลยเขา
ใช่ แต่เขาก็เอามาขาย
ไว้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 
อ้าวทำไมคว่ำล่ะคะ
เดี๋ยวหนูเก็บ
อ๋อขอโทษค่ะไม่เป็นไร
อะไรเหรอ
เดี๋ยวมันก็แห้ง
น้ำแข็งเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมันก็แห้ง
บรรยากาศที่ฝนตกแบบนี้ อยู่ในบ้านไม้แบบนี้ นั่งคุยกันแบบนี้ จิบกาแฟกันเล็กน้อย เป็นอะไรที่แบบ โคตรดีเลยครับ เราไม่ได้คิดถึงฝนเลยว่าฝนเป็นอุปสรรคต่างๆ นานานะครับ เราคิดแต่ว่าฝนเนี่ยเป็นบรรยากาศหนึ่งให้เราได้เต็มอิ่มกับตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ทุกคน ตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่แบบหลังฝนตกแล้วก็แบบ เป็นช่วงก่อนที่จะพระอาทิตย์ตกดินด้วย แล้วแบบ คือดู feel ตรงนี้ดิ คือแบบ โอ้โห ดูดิ โอ้โห
สวยอ่ะ
สวยมาก
เฮ้ยนี่ฝนยังหยดอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห คือแบบ ชีวิตนี้คุ้มแล้วอ่ะ คือแบบ แกดูแสงตรงนั้นดิ
พูดคำว่าคือแบบหลายคำเกิน
ก็มันพูดอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะ ดูดิ คือแบบ เนี่ยกูคือแบบอีกอะ คือแบบ ดูดิ Oh my god
สวัสดีครับ ปุณ-นา-วิถีครับ
เปิดคลิปให้กูอีก กูต้องใช้ footage นี้ไหมเนี่ย
ไอ้ถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายตรงนี้ไปอ่ะเนี่ย อันเนี้ยแล้วก็ยกกล้องขึ้นแล้วก็เห็นบ้านอย่างเงี้ย ถ่ายป้ายเงี้ยแล้วก็ยกกล้องขึ้นเห็นบ้านเงี้ย
นี่บีบด้วยบีบตากล้องด้วย
หน้าเอิญ ช่วง
เดี๋ยวตากล้องอย่างเงี้ย
ถ่ายไงนะ
ถ่ายจากป้ายแล้วก็ยกกล้องขึ้นให้เห็นบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เห็นวิวอย่างเงี้ย เนี่ยวิวรอบๆอย่างเงี้ย
ไปถ่ายเองดิ
ธรรมชาติ
นี่คลองนี้ลงไปว่ายน้ำได้อยู่ นี่มีไม้พาย
ถ้าผมไม่คิดมากจะลงมาแล้ว
นี่ไม้พายครับ
เขาเรียกว่าเสียม
เป็นร้านอาหารในอนาคต เขาทำอะไร
เขาเล่นกับหมาอยู่
อ๋อมัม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 พูด
ก็ต้องมัน
หล่อลื่น ดีหลังไม่ลง
ได้ไปสองช็อตแล้วกันนะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้โห
น่าอึ้งมาก
ข้าวต้มมัดตัวหนักเท่าไหร่เนี่ย นี่คือข้าวต้มมัดนะครับ
ที่เราจะย่างวันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้เราย่างเนื้อไม่ใช่หรอ
ดูอมสิมันนิ่งเลย
ยิ้มด้วย
เฮ้ยยิ้มด้วยอ่ะ
มันอยู่อย่างเงี้ย
น้องยิ้มอ่ะ
เฮ้ยอยากกระตุกปาก
ยิ้มยิ้ม
น้องยิ้ม
น้องชอบ
ไปวิ่งกัน
อ๋อรู้แล้วน้องเหมือนอะไรน้องเหมือนสติ๊ท
อะไรกัน อ๋อใช่
ใช่หัวรู้สึกว่าน้องเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่
นั่นไงโมน่า
แกรู้จักวิธีการ connect to the earth ป่ะ
อย่างนี้หรอ
แบบนี้ ก็คือสิ่งที่เราพูดอยู่ประจำเวลาแบบ คนเราอ่ะบางทีไม่ได้ถอดรองเท้าเลยด้วยซ้ำ กว่าจะถอดรองเท้าอ่ะขึ้นเตียงละ อยู่บ้านก็ใส่ slipper บางคนนะแต่ว่าแบบเนี่ยคือการคายพลังงานเราเว้ย ที่แบบไม่ค่อยมีใคร นักกีฬาชายเดี่ยว
เชี่ยวได้
เตรียมตัว พุ่งเหลา 1 2 3
ไม่ไปอ่ะ ลูกชายเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
มันไม่ลื่นอ่ะ
เอาเข่าลงได้อยู่ไหม
ส่วนลูกสาวก็เล่น ก่อกองทรายอยู่นะคะ คือแค่นั่งดูวิวนี้เฉยๆ ก็ดีมากแล้ว แกล้ง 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 นิสัย
ดูหน้ามันดิ
โอ้ยตะวันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยสร้าง
หนูโอเค
โป้งโป้งเลยโป้งโป้ง โป้ง2 นิ้ว
ไม่ต้องมาเล่นด้วยกันแล้ว
โป้งเร็ว
ใช่เหรอคะ
เชฟของเรามาแล้ว
ใช่เชฟ
เชฟของเรามาแล้ว เชฟของดากานดา แฟมิลี่ไง
เชฟบอกคุณว่าให้ส่ง location ให้
ก็ส่งไปแล้ว
ใน IG เพราะเฟซผมลบไปแล้ว
เราส่ง
ผม search แล้วมันไปโผล่ไหนแม่งไปโผล่อีก123 กิโลคิดว่าจะไม่มา
จะไปสถานีปุณณวิถีนะ <laughs> ในกรุงเทพนะครับ ผมส่งไปแล้วนะ แต่ว่า ใครจะไปรู้จะลบไอ้เฟซ
ส่งในเฟซ
เออ
เราคุยกันในไหน
เฟซคุยกันในเฟซ
อ้าว
ที่โทรไปอ่ะ โทรหาในเฟซ
อ้าวเราโทรเฟซเรารับได้ไง
เพิ่งลบเหรอ
ใช่
เพิ่งลบ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยว่าเอ้ยมันมาไม่ถึงสักทีวะ
โถเอ้ย
มันเป็นยังไงอ่ะเอามาทำเนื้อไม่เตรียมของ
คุณชวนผมมาว่าย่างเนื้อกินกันนะผมก็เลยซื้อเนื้อมา
เออ
อ่ะแล้วคุณไม่เตรียมอะไรมาเลยอ่ะ
เออ ก็เตรียมมาแล้วนี่ไงกระทะ แล้วก็
กระทะแก๊สของเขา
แก๊สของพี่ปกป้อง
เขียงของเขามีด
เขียงของพี่ปกป้อง
ทุกอย่าง
มีดของพี่ปกป้อง
ของเขา
ก็ สิ่งที่เตรียมมามันย่างเนื้อได้แล้ว
ที่จริงคุณไม่ต้องเอามาก็ได้แล้วก็
พอแล้ว
ใช้เตาของเขาเนี่ย
ไม่
ของเขา
พี่ปกป้องช่วยผมด้วย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่นี่คือบรรยากาศของลพบุรีนะครับ คือมันให้ feel เหมือนแบบเราอยู่เชียงใหม่ เราอยู่น่าน มาช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องบรรยากาศดีมากๆแน่เลย แอบบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะกลับมาที่ปุณณวิถีอีกรอบนะครับ ที่ปุณณวิถีเนี่ยเขามีนาใช่ไหมครับเขาจะมีช่วงเกี่ยวข้าวก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทีมดากานดา แฟมิลี่ก็จะมาจัดกิจกรรมเกี่ยวข้าวที่ปุณณวิถีนะครับ ใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ย่างเนื้อกันเสร็จก็นั่งแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนไอเดีย แลกเปลี่ยนความฝันกันนะครับ จนแทบจะลืมเวลาไปเลยนะครับ รู้ตัวอีกทีก็ต้องกลับกันแล้ว จริงๆ เราอยากนอนค้างที่นี่สักคืนด้วยซ้ำอยากเห็นบรรยากาศตอนเช้าว่าจะเป็นยังไง ลืมไปเลยว่าที่นี่มันไม่ใช่โฮมสเตย์ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมที่นี่ไม่ใช่ที่พัก ที่นี่จะเรียกว่าคาเฟ่ก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าคาเฟ่ด้วยซ้ำที่นี่คือ ปุณ-นา-วิถีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เราจะพากันไปสำรวจที่ไหน หรือว่าจะพาจัดกิจกรรมคอนเทนต์อะไรนะครับ ติดตามได้ที่ดากานดา แฟมิลี่ทุกช่องทางเลยนะครับ